วันนี้วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ท่านเจ้าคุณพระวิเทศวชริยาน วิสมพงษ์ญาณธีโร ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช นำพระสงฆ์นานาชาติ 9 ประเทศในเมืองกุสินารา จำนวน 60 รูป เจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนา เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษา วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ลานพระมหาธาตุเฉลิมราชศรัทธา วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช รัฐอุตตรประเทศ สาธารณรัฐอินเดีย เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภก มีพระมหากรุณาธิคุณต่อวัดไทยในแดนพุทธภูมิ ทรงเป็นพระมิ่งขวัญและเป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทย ทรงมีพระราชกรณียกิจนานับประการ มีพระราชวิริยะอุตสาหะ บำเพ็ญพระราชภารกิจ ล้วนเป็นไปเพื่อความอยู่ดีมีสุข และความร่มเย็นแก่พระสกนิกรทั่วหน้า เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในโอกาสอันเป็นวันมิ่งมหามงคล เหล่าข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยเดชะอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันประเสริฐ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในแดนพุทธภูมิ และสากลโลก ตลอดทั้งอำนาจแห่งพระสยามเทวาธิราช โปรดดลบันดาลอภิบาลรักษา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เจริญพระชนพรรษายิ่งยืนนาน เจริญด้วยสิริสมบัติพิพัฒนมงคล พระชนมสุขทุกประการเทอญ
งามจริยวัตรขัตติย มานกษัตริย์ คู่บุญฉัตรพ่อภูมิพลสกลแส่ซอง รักป่าดินน้ำล้ำค่าสินแผ่นดินทอง โลกยกย่องเถิดพระบารมีศรีพัฒไทย ขอเธอไทยองค์มหาราชินีนา กราบพระบาทกองทัพไทยน้อมใจถวาย จะรู้รักสามัคคีทำดีด้วยหัวใจ เทิดพระเกียรติไว้ให้จารึกอยู่คู่ฟ้าแผ่นดิน เทิดพระเกียรติไว้ให้จารึกอยู่ คู่ฟ้าแผ่นดิน